สวัสดีค่ะมาตั้งกันปากับเปียงกับป้าปะ
อ๋อเนี่ย
สวัสดีครับกลับมาพบกับพอเพียงป๊าป๋า
เขากดแล้ว
และเรามาเล่นเกม Super Mario Bros. U Deluxe จ๋าทำไมลูก อ๋อ จอยไม่ได้เหรอ ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าน่าจะมีที่เซ็ตนะ ของพอละ
ของพอ
เป็นสอง
เอ๊ะลงเล่นอันไหนเนี่ย
เราเล่นอันนี้
เขาก็จะ
อันที่สองนี่ใช่ไหม
เล่นแค่จอยเดียวอ่ะ
อันที่สองอันแรก อันที่สองเนาะ
อือฮึ
โอ้จำไม่ได้เลย ไม่ได้เล่นกันนาน
พอจะเล่นได้ไหมเนี่ยมันเป็นสอง
เอ๊ะ มันต้องมี นี่ไงเซตจอยอ่ะมา
เฮ้ยของพอมันเป็นของเขาต้องเป็นอย่างนี้
อ่ะพอก่อนเหรอโอเค ถูกไหมเล่นนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่นี้ไหมลูก
โอ้ยเร็วบังคับบังคับป๊าป๊าพอเรื่องตัวพอไม่ได้ไหมครับ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไป ใช่ไหมเนี่ย เราเราเล่นอันนี้ไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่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  ทำไมเหรอ
เซฟสองเหรอ
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
แล้วเซฟแรกคืออะไร
ก็เสร็จแหละที่เรายังไม่ได้เซฟ
อ๋อ โอเค
เลย ป๊าป๊า
อ่ะ ไปไหนต่ออ่ะ
อ๋อเดินไปด้านขวา จะด่านด่านข้างบนหรือข้างล่าง
นี่เวลาเราเล่นกันต่อไปนี้เราบอกแล้วต้องคุยกับใคร
ผู้ชม
ท่านผู้ชมใช่ไหม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ป๋าพอเพียง
ก็ป๊าป๊า
เราจะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเราไปด้านไหนดี โอ้ยอยากไปน้ำก่อนเหรอ
Yes.
ทะเลทรายปุ๊บน้ำเลยเหรอ แล้วทางบนล่ะ
ข้างบนก็น้ำแข็ง
เดี๋ยวลองลองไปดูดิ อยากรู้อยากรู้นะครับ
ข้างบนน้ำแข็ง
เผื่ออ๋อเป็นเหวแน่เลย โอ้ยจริงด้วย
มีเพนกวิน
โอ้ยสวยจังเลยกิ้งก็ได้
อยากเล่นไหนจ๊ะ
น้ำแข็ง
อยากเล่นนี้เหรอ มันจะลื่นเลยนะพื้น หรืออยากว่ายน้ำ
อ่า
โอ้เป็นน้องผู้หญิง จะไปทางไหนก่อนนะ สู้กับผมตั้งน้องพี่
อันนี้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 
อันนี้เหรอ
ฟ้าไม่มีท่อ
มีท่อด้วยอ่ะ เอาไปไหนเนี่ย หา อ๋อ เปลี่ยนด่านได้ ออกมา ออกมา ไม่เอา ไม่เอา มุดท่อไปจะได้เร็วๆไง โอเค ด่าน
เฮ้ยป๋าเราจะได้กัสซี่
Frozen Frozen
มันอ่านอย่างนั้นจริงๆนี่นะ
ป๊าป๊าตัวพอไหม
พอ พอมีหน้าที่ช่วยคนอื่น
อี ปุ่มอะไรกระโดดอ๋อ เออ
<laughs> ไป โอ้ยเพียง มี มีของเพียง โอ้ปลาไม่ได้เลยเลยเพียงเอ้ย
โอ๊ยพอนี่แหละที่จะตก
โดดข้ามมาสิลูก
กระโดดข้าม พอกระโดด
ไปเพียงไปเอาน่ะมงกุฎอันนู้นน่ะ ไปนู้นเลย
มาแล้วจ้ะ
ได้ไหมโอเค
แค่นั้นเขาก็เป็นฟอง
พอพอตกลงไป
พอระวังโอ้โหพอเก่งอะ อมตะไอ้พออะ พอพอจัดการคนอื่นให้หน่อยสิ
ไม่ใช่คุณตามันที่สบายเลย
จัดการไอ้ตัวปีศาจได้ไหมพอจัดการได้ไหม
ไม่ ตกเหว
ฮะตายได้ด้วย
อืมตกเหวตายนะ
เดี๋ยวนะพี่ผมต้องเอาเห็ด โอ้โน เฮ้ย โอ้โหกว่าจะตัวโตได้ เราต้องบุกไปเอาเห็ดที่ประเทศลาวให้ได้
เฮ้ย
ไม่ใช่
คุณไม้ดู
โอ้ยขอโทษพอ
ดีที่พอเป็นฟองขึ้นมาได้
อ๋อโน เพียงเพียงเพียง มันมีอ๋อเพียงเป็นเจ้าหญิงอยู่ใช่ไหม โอเค โอ้ยน่ารักจังเลยเห็ดน้อยสีทอง มีปีกเพียงเอามงกุฎไหมลูก เอาได้กันไหม อ๋อได้หนึ่งครั้งเอ้ยบอกพอไม่เป็นไร
อ้าว พอเป็นหรือไม่เป็นอะไม่เป็น แต่พอลงไปข้างล่างอีก
ไปได้ไหม เอาแทนที่จะปั๊มขึ้นข้างบน พอ พอพอขอปะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็ด
เห็ดน้อยระวังเพียงมามาระวังนะตรงนี้ เนี่ยจริงๆเราต้องปั๊มขึ้นข้างบนนี่ไง
แล้วเราจะลงข้างใน
พอปั๊มไม่ได้
แต่ดีที่แบบบินได้
ฟ้าบินไม่เป็น <laughs> ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันไม่บินเหมือนแบบเหมือนใบไม้สมัยอ๋อยหลบดิขอลานบินหน่อยขอลานเว
เฮ้ย
ทุกคนหลบทุกคนหลบขอขอลานเวขอวิ่งขอวิ่ง
โอเค
วิ่งเอาพอจะมาวิ่งกันป้าทำไม
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพอจัดการดินเลย
วิ่งยังไงบินไงวะเนี่ยบินไม่เป็นอ่ะ
ป้าพอจัดการดินเลยย่าแผ่นตกลงไปข้างล่าง
โอเคฟ้าบินไม่เป็นวะ บินยังไงครับ
คุณตา
โอ้ในหนึ่งอัพ
พอปั๊มให้
พอกลัวเจ้าเจ้าแมงมันนะ
แล้วหลบมาได้ไงแบบปี
อ๋อเป็นฟองลงมาจ้า
โอ้ยหยุด
โอ้ย ได้แล้ว โอ้ยได้แล้ว เป็นกระรอกบินนี่เอง
ไม่ ดีที่เป็นฟองป๊าป๊า
เออเป็นฟองได้เลยนะทุกคนนะตกเหวอะเฮ้ยอ๋อตกใจ
ดี
ตกใจ
อะไร
ฟ้านึกว่าฟ้าตกเหว
ป๊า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 ให้พอหน่อยให้พอ
พอจะเอาอะไรเล่า
เย่เย่เย่
พอจะเอาอะไรเล่าบอกเอาไปเลยบอกเอาไป <laughs> ฟ้าไม่ไหวแล้วมันจะตกเหว
วิ่งอยู่ได้วิ่งเล่น
เพียงเพียงเดินไม่ได้
ก็รู้ รู้แล้วแต่เดี๋ยวพอมันช่วยคุณเขาไป
ทุกคนช่วยเก็บเหรียญหน่อยเพียงมีเห็ดนะลูก
เดี๋ยวมาจัดการเต่าให้ หยุดนะเจ้าเต่า
โอ้ no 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 no
ไม่เห็นพ เขาเอาไม่ได้ละสิ
ให้
เอ้ย
อ๋อทุกคนบินมาได้นะ
พอว่าจะไปเก็บเห็ดสำหรับพอ
ปัง เตะ
เพียงมาอีกแล้วโอ้ยมันไปอย่างเงี้ยเก็บยากอย่างเงี้ย ไปเลยลูกบินไปเลย
เขาไม่มีทาง
อ๋อจะไปงั้นเหรอ พอตกเหวบ่อยจัง
ก็พอ
พอระวังเอาทุกคนเนาะ
อย่างนี้เดี๋ยวพอเดินลงไปข้างล่างนะ
โอ้โนโอ้โนไม่โอ้ยพอเก่งเยี่ยมมีทางนั้นเหรอ
บาย
ขอบคุณ วิ่งไปเลย
เอ้ย
โอ้โหขอบคุณมากนะพอที่พอเปิดทางให้ป้าจริงพอต้องเป็นตัวจี๊ดนะต้องเป็นตัวสำรวจ เพราะพอไม่เป็นอะไรสักอย่างเพียงป้าเอาเห็ดก่อน
พอแค่เป็นขโมย
เป็นหัวขโมยกระต่ายหัวขโมย
เอ้ย
มาเร็ว กระต่ายน้อยเวลาใกล้หมดแล้วมาเถอะ
เร็วกระต่ายอมตะ
อ๋อ อ๋อ no ทุกคนมาแล้วโถ่ย อ๋อเป็นฟองกันอยู่เหรอ
ใช่
เย่
อ๋อ
พอไม่ได้มาของเลย
โธ่กว่าจะผ่านได้หนึ่งด่าน ไปต่อไหม
แท่นกุ
ไปเดินเลย อ่ะยังเดินไม่ได้เหรอ
เดินไม่ได้ต้องผ่านไปเยอะด่าน เปิดไมค์นะ
หมดแล้ว
เหยียบหัวเจ้าหญิงพีชเลย
เฮ้ยลื่นนะ
ระวังระวังเบียงระวังมันพุ่งมาเห็นไหม
เดี๋ยวพ่อจัดการมาเอง
นี่นี่มีมีดอกไม้ไฟน้ำแข็งนะใครเอาบ้าง
ไม่ใช่เขาอ่ะแต่พอได้ไหม
พอไม่เอาใช่ไหมเอา
เอาดีกว่า
นี่กลายเป็นน้ำแข็งเลย พอจะรีบไปไหนวะพอ
เดี๋ยวพ่อเราไปเก็บให้นะ
ไปเลย
จีจี
เออ มีของเยอะเนี่ย พอเอาไหมเออพอเอาอ่ะ เพียงเอาไหมลูก พอเอาก็ได้ไปพอจะได้ตัวเยอะ
อ่ะไปเดิน
ดูสิ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพอวิ่งขึ้นไปก่อนตรงนี้นะ เอ้ยกด กระโดดช้าเกินไป เอ้ย
เอ้ยมาโอเค ระวังวะเพียงระวัง
พอเหยียบผิด ไอ อ๋อพ่อแพนกินเหรอ
อะไรวะเนี่ยท่อเขาได้เปล่าเอา
พ่อแพน
ปลา ปลานัวท่อเขาได้
มามาพ่อเหยียบแพนกวินตาย แค่เหยียบเองนะพ่อเหยียบธรรมดาเองนะ
เพนกวินหน่อยหน่อย
มา
คนไรเดินตกแล้ว
เอาพอไปไหนแล้ว
ตก
โอ้โน
พอเหยียบทีเดียวตายเลยนะไม่ต้อง
โอ้ no เอาตายเลยพวกเราเป็นฟองกันอยู่
ก็ระหว่างจะไปหา
ก็พอไม่ได้อยู่บนเหวจะเป็นฟองทำไมอะ
อ้าวก็พอตกไว้แล้วไง
เหรอ
อืม
เขียวเขียวมันต้องเกิดขึ้นได้เขียว
คูริแกนฟิล
ให้พอจัดการ
โอ้เยี่ยมเพียงหม่งฟ้า เอาพอพอพอไม่เอาเหตุให้ใครเหรอ เพียงยังตัวเล็กอยู่เลยนะโอ้เพียงเก่งมือเร็วมาก มีดาวตกด้วยเมื่อกี้ใครเห็นดาวตกบ้าง
เท้า ตกไว้ที่สามสามเหลี่ยมๆนั่นน่ะ ไม่รู้เห็น
พอไปสิขวางทางคนอื่น
กระโดด
พอ พอตายอย่างเงี้ย
ก็พอตกง่าย
เพียงไปสิไปสิ
ทำไมต้องให้บอด
พอเก็บเหรียญให้หน่อยสิ
โอเค
ตัวอมตะจ๋า
เพียงเอาสิโลกดอกไม้ไฟไอ้ดอกไม้น้ำแข็งผู้ผิด พอเก็บเห็ดไปเลย ถ้าพอได้เห็ดแล้วเวลาพอเข้าไปเกาะธงอ่ะ พอจะได้
นี่รายการเพนกวิน
ตอนจะเกาะธงนี่ห้ามเป็นฟองกันนะ ให้ใครช่วยโดดเก็บเหรียญให้หน่อยนะตอนลงมา
ที่สนใจตัวอมตะน้อย ระวังพ่อเพนกวินนะ
มันกินไงเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมระวังมันมาแล้ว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  โอ้ยรอดได้ไงวะเนี่ย
ตั้งแต่พอเป็นตัวอมตะ โอ๊ย
พอ ไป
ก็มันมีทางเดินลงเหว
สไลด์เลย โอ้ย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 รอดเฉยเลยอะ โดนแล้วโอ้ยโดนจริงๆอะ
เย้ปี
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พอพอไปเลยเอา
ไม่
เอาตกเหวเหรอ
เก็บเหรียญแดงป๊าป๊า
พยายามอยู่มันลื่นลื่นด้วย เอาหรอ
ก็จะยังไม่เป็นฟองตอนนี้นะ ก็จะลง
หายไปแล้วหายไปแล้ว
ช่างมันเถอะเพราะมันลื่น เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้หลักละรู้หลักละทุกคนลบเป็นฟองไปไหมเป็นฟองไปไหม
ถ้าป๊าป๊าตายล่ะ
เออจริงงั้นเราต้องไปทีละจุด
เพราะบายนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเก่งแฮะพออะเฮ้ยระวัง พอตกเหว <laughs> พอ
วิ่งเร็วเกินไป
โอ้ยมันลื่น ลื่นมาก โอ้ยทุกคนมันลื่นเหลือเกิน
เดี๋ยวพอไป
โอ้ no เพียงโอ้ยเพียงมองฟ้ารอดมาเลยพอทำอะไรวะเนี่ย
เงา
เพียงไปเร็ว โอ้ no โอ้ no no เพียง อ้า no ตกเหว โอ้ no
เอาไม่นะ พอฆ่าแพนกวินตัวนั้นให้หน่อย
ก็มันไหลตกไปเลยไม่ใช่หรือไง
ไปแล้วไปแล้วพันกินไปละเพียงเอาเลยลูกดอกไม้
เย้
ขึ้นไปเก็บกันข้างบนแล้วกันนะขอให้สุดๆกับปาร์ตี้โชว์เลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็พออย่าไปงกมากไปเถอะ พอ พอมากพอทำอะไรพอไอ้ปากป่า เฮ้ยมันเบียดอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันทุกคน เห็ดเห็ดเห็ดออกมาเห็ดมาอ๋อ
บ้า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมายืนสักคนก่อนยืนเป็นหลักให้สักคนหนึ่งก่อนสิใครจะไปพอจะไปใช่ไหม ไม่มีเราไม่มีน้ำแข็งกันสักอันเลย ไปพอเพียงไปเลยลูก ใครมายืนเป็นหลักให้ป้าสักคนหนึ่งก่อนได้ไหมเนี่ยโดดลบพออ๋อพอไม่เป็นไรเลย
ตาอมตะ
เออพอยืนนี่แจ๊ ถึงแล้วถึงแล้วเราน่าจะถึงแล้วล่ะ เฮ้ยใครมาอย่าเพิ่งเป็นฟองพอมายืนตรงนี้โอเคพอมายืนไว้เออ
โอ้กลัวเพนกวิน
พอต้องกระโดดขึ้นไป
มงมงมงพอ ใครจะเป็นคนเก็บป๋าแล้วกันทุกคนส่งป๋าที่ ส่งโอเคเยี่ยมมาก อ๋อ อ๋อ
อย่านะ
อ๋อ ตกมาแล้วตกมาแล้วตกมาแล้วพอพอตายพอตายพออยู่เฉยพออยู่เฉยพออยู่เฉย
พอเป็นอมตะพอไม่เป็นไรพอเป็นอมตะ
พออยู่เฉยอยู่เฉย เฮ้ยพออยู่เฉยอยู่เฉย อ๋อ
มีตัวอมตะช่วยให้โล่งใจหน่อย
วิ่งหนีไปเลยนะ
อ๋อโน ตายแล้วพออยู่เฉยพอรอปะเออพอเข้าไปเลยพอเข้าไปเลย โอ้ย
ไปลอย
โอ้ย
ปิว
ด่านนี้มันจริง
เพิ่มหนึ่งจ้า เก็บของเพิ่มหนึ่ง
ตัวไหน
กระต่าย
อ๋อกระต่ายเป็นตัว พิเศษ
พอเดินไปเลยระวังแพนกวินชนด้วยแหละ
จริงเหรอต้องคอยหลบเลยเหรอชนได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย ชนได้อะ อะไรวะเนี่ยพอจัดการสิพอจัดการเลยเพียงเพียงหลบให้พอจัดการ
เอามาให้พอจัดการ
พอจัดการเย็บ เย็บเย็บ เย็บอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเย็บ
ให้มาชนกันไปก่อน
เย็บพอเย็บ
อีกตัวนี้
เยี่ยมมาก เยี่ยมที่
เงา
โอเคเปิด ได้ดาว โอ้ย
ปิ้งปองปิ้งปองปิ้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 งปอง
โอ้ชนได้จริงๆนะเนี่ย โอเค
โหดาวเยอะสุดดาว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 
ดาวเยอะมากเลย
สู้ให้พอจัดการเองนะ
โอเค
ทุบสามครั้งตาย
เราต้องทำงานเป็นทีมนะ พอถ้าเกิดตรงไหนเสี่ยงๆพอไปไม่ได้เนี่ยเราต้องยืนที่มั่นต้องมีคนยืนที่มั่นอยู่ พอพอพอให้คนอย่างธรรมดาก่อนโอ้ยเพียงให้เพียงโอ้ยเพียงแววลูกได้ไหม
โอ้ยว้าระวังมีน้ำ
เขาเกิดไปไม่ถึง
ไปเห็นแล้ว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 
ระวังมีน้ำนะ น้ำถล่มลงมา
เอาพอไปเอาแล้ว
วิ่งหนึ่ง
เพียงระวังนะลูกมาไหวไหม ไม่ไหวเป็นฟองมันก็ได้เพียง อ้าย
ระวังนี่เจ็บ
ระวังอันใหญ่
เพียงตรงนี้มีของเอาไหมลูกมาเลยมาเพียง นิ้วชี้นิ้วชี้มาหาป้า นิ้วชี้ซ้ายซ้ายซ้ายนิ้วชี้มือซ้ายนิ้วชี้มือซ้าย โอเคเพียงมงเอา
ลื่น ให้พอจัดการ
เอาเลยเพียงเอาเลยโอเคเอาเลยเอาอีกก็ได้นะไม่เป็นไรได้คะแนน พอรอคนอื่นดิสิ พอพอพอเฮ้ย พอทำอะไรเนี่ย
เป็นฟองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ไปเอาพอไป เพียงไปที่ลูกไปทีละคนแล้วกัน
เขาตก
เพียงเป็นฟองก็ได้นะ
เขาตัวเหลือเก้า เขา เขาอยากเป็นฟองอย่างเงี้ยมันนี่เนี่ยบังคับยากดี
ไปพอ
จะไปยังไงวะเนี่ย น้ำแข็งจะร่วงมาแล้ว พอ มันร่วงมาพอ
ป่าพอกระโดดสูงไหม
สูง
เร็วร้อย
แล้วมันก็จะมาล่วงใส่พวกเธอ
เพียงเอาเห็ดไหมลูก้
เอ ย
อ๋อ เต็มหัว นี่การเล่นไอซ์คิมเมอร์ พอสไลด์ลงมา พอไปเก็บข้างบนดิ
พอกระโดดไม่ถึง
ไป ไปสิอีกอันเดียว ไปดิอีกสองอัน
พลาดแล้ว
อ๋อ พอพอรอคนอื่นไม่ต้องละพอปลาตายเลยพอดึงฉากปลาตายอ่ะ พอทำปลาตายดีไหมเนี่ย
พอยืนอยู่ตรงนี้พี่อย่าผลัก
เอา
ตัวเหลือแปด
ไป เอาขึ้นไปเดี๋ยวพอเร็ว
คงคงมัน ใจโอ้
โอเทนเลยเพียงขึ้นมาเฮ้ยจุดเซฟ โอเคเยี่ยม
ใกล้จะถึงแล้วป๊าป๊า
โอ้ยผอ ตัวเสียบ
เขาชื่อว่าคุณตาตัว
แต่พอแต่พอเพียงเอาสิลูกเพียงโอ้ยเออเอายาวอย่างน้อยได้เห็ดไม่เป็นไร
ดื้ออยู่เลย
ไปทางไหนไปทางไหนเพียงไปทางไหน
ระวังระวังมันจะมีอันหยกลงมา
มันจะมีอันใหญ่ด้วย
เพียงโดนหนีบตายระวัง ออกขวาทุกคน ออกขวาเร็วออกขวาโอ้โหไม่ทัน
ไม่นะ ลิ้นมันเหลือเท่านี้เหรอ มา
เอาพอโดนหนีบตาย ถ้าว่าคนระวังโดนหนีบนะอันตรายมาก ถ้าฟองโดนตัวมันก็จะฟองก็จะแตกใช่ไหมเพียง โอ้พลาดเลย
ไม่ ปะใกล้จะถึงแล้วให้พอก่อน
ให้อะไรอ่ะ
โอเค
พออยากเข้าก่อน เฮ้ย เราได้เหรียญใหญ่อันเดียวเองเพียงมาสิ
แล้วจะ
พอจัดการเลยนะ
อ่ะ เฮ้ย อะไรอีกอะ
อ้าวไม่พูดอะไรเหรอ ด้วยเวทมนต์แห่งดวงจันทร์จะล้นทันแกเอง พอจัดการ เราส่งหน่วยกล้าตายไปไปดิไปดิไปดิ
ปาพอแค่อย่างนี้แหละ ง่ายๆ
เอาปาโดนเลยพอจัดการ
เออ
จัดการ เยี่ยมมากครับเรามีตัวจี๊ดอยู่
ชื่อว่าคาคาหรอ
พอตัวจี๊ด
ไปเลยพอแค่กดอย่างนี้ไปไม่ต้องบังคับเลย
ดีมาก
มันก็ตาย
ถ้าตราบใดที่เรามีกระต่ายน้อยอย่างนี้เราก็น่าจะผ่านได้
เฮ้ยป๊าป๊าระวังนะ
เหลือตัวแค่เจ็ด
ถ้าเราชน เออ ถ้าเราชนแผ่นดินเราก็จะแย่
ที่ปราสาทเจ้าหญิงพีชเหตุเกิดปราสาทเจ้าหญิงพีชทุกเกมเลยอ่ะ โอ้มีพายุหมุนเกิดขึ้น เกิดได้ไงอ่ะ save ครับ โอเค สำหรับวันนี้
โอ้ยเวลายังไม่หมดเลย
อ้าวเหรอ
โอเค
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
มา
เดี๋ยวต่อคลิปหน้าต่อคลิปหน้า อ่าเดี๋ยวเอาคลิปนึงเดี๋ยวต่อเลยแค่จนหมดเวลาโอเคไหมอ่ะแต่สำหรับวันนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
ครับสวัสดีครับ